มันเป็นบอยแบนด์เลย
เข้ามาแล้ว ต้นไอ้นั่นออกดอกสีขาวฟูเป็น ของขวัญธรรมชาติ
บอกอะไรวะ เฟื่องฟ้า
ไม่รู้ใช่ปะ
ไม่รู้
ใส่
อ้าว สวัสดีครับมาละติ้งละ ทดสอบนะได้ยินชัดเจนกดหนึ่ง
อื ม คนเข้ามาดูตอนนี้ก็ โอ้พันสองและพันสองเร็วมาก
ช่วงนี้ตามีปัญหานะ
<laughs> นี่เห็นไหม สวัสดี สวัสดีทุกท่านเห็นไหมทักแล้วอย่าลืม
อืม
กดหนึ่งได้ยินเสียงป๋ากดสองได้ยินเสียงตาโต
อืม อืม
ทั้งหนึ่งและสองคือได้ยินเราทั้งคู่นี่หนึ่งหนึ่งสองสองนะน่ารักมาก
นะถ้าไม่ได้ยินอะไรกดสามนะ
ไม่ได้ยินอะไรกดสามเลยใช่ไหม
หนึ่งสองสองสปอนเซอร์เข้านะ
เออ
อ่า
นะ
พิซซ่า
วันนี้หนึ่งสองสอง
ไม่ถ้ามีกดสามนี่มันหาแน่
ทำไม
มันไม่ได้ยินแล้วมันรู้ได้ไงว่ากดสาม
อ๋อเออจริงนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสวัสดีกันสามคนเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่จะต้องคุยกันต่อ
อ่ะเป็นเรื่องต่อ
ในช่วงของวันที่หนึ่งเป็นวันที่รับแสงแรกวันนี้ก็พาคุณโมมาไลฟ์แล้วก็พูดคุยกันอีกรอบนึงอ่ะเราสามคนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีนี้ก่อนที่จะไป
อืม อืม อ่ะสวัสดีครับ
ถึง
อืม
เรื่องเรื่องราวที่จะพูดถึงวันนี้อันนี้ขอ
อืม
present ก่อนได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
เออเป็นเหมือนเป็นผ้าพันคอเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าทำอะไรก็ได้
ปูโต๊ะปูโต๊ะ
ปูโต๊ะ ดีอ่ะ
สวยงาม
เออเป็นลายดอกบัว นะเป็นดอกไม้สวรรค์มีความเป็นมงคลต้อนรับปีใหม่สีเนี่ยจะเป็นสีเหลือง
เหลือง
หนึ่งแบบ
อืม
ส่วน อีกสีหนึ่งจะเป็นสีม่วง
อ่า
อ่าก็หมายถึง
อ๋อมีสองสี
มีสองสีเหลืองเนี่ยมั่นคง
อืมอืม อ่าอ่า
มั่งคั่งนะ
อ่าอ่า
ส่วนสีม่วงก็เป็นสีประจำยุคนี้
อ่าอ่า แล้วไม่แล้วแล้วข้างในมันลายเดียวกันเหรอ
ลายนี้ มามันเป็นอย่างนี้
สีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มันเป็นคอลเลกชัน
อ่า อ่าอ่า
หน้าหนาวช่วงรับปีใหม่เปิดตัวด้วย
อ่า Winter Collection
Winter Collection แล้วรู้ไหมว่าความพิเศษเนี่ยของของ ไอตัวผ้าพันคอผ้าอะไรเนี่ย
อ่า
นี่ถุงจ้ะ
สูงสูงอ๋อผ้าไหม
รู้ไหมจะโชว์ถุงก่อน
หนึ่งหกแปด เฮ้ยเสร็จแล้วไปใส่เคสได้นะ
หนึ่ง ก็มีเสียงกระซิบมาว่าถุงที่ใส่ผ้าเนี่ย
อืม
จะเอาไปใส่เงินดีกว่า
เออเอาไปใส่เคส
อืม นะคะก็อันนี้ตาโต
ของมายังของมายัง
ของมาหรือยังเด็กๆของมาแล
อ่านะมา
้ วของมาแล้วก็คือจะ
มาก่อนเลยก่อนนะมาช้าอด
จะต้องมา
อยู่ที่รีสอร์ทที่ล็อบบี้
มาที่รีสอร์ท
อืม
ฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะไม่มีที่ห้องเคส
อืม
ต้องมาที่นี่
มีออนไลน์ไหมครับตัวนี้ช่องทางออนไลน์มีไหม
ออนไลน์ มีไหม ต้องถามคุณพา
อ่า
อ๋อถามเด็กที่นั่นใกล้หมดแล้วล่ะตัวเองเราเอามาคุยเอามาโชว์ให้ดูให้อิดให้อิดเล่นให้อิดเล่น
สามห้องห้องของขวัญ โชว์เฉยอยากโชว์
เราทำน้อยทำจำนวนจำกัดแค่สามแสนผืนเท่านั้นเอง
ใช่ นะแล้วถ้าเกิด
หมดแล้วหมดเลย
คุณสามารถนะพันได้หลายรูปแบบ เท่ๆแล้วแต่นะว้าวสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เท่ๆ
อ่ะ
<laughs>
จบเรื่องราวของวันนี้
โอเคโอเค
ของตาโตนะ
เออเออ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะต้องคุยกันแล้วล่ะอาส่งไมค์ให้คุณโมนะคะคุณโมช่วยคลิป
อ่า
แบบไม่ให้ดับนะฮะ
อ่า
อ่ะก็มาคุยกันต่อนะครับหลังจากวันนั้นคุยกันไปเนี่ยเรื่องของ กำหนดการต่างๆที่ ที่เราจะมาจัดกันในในวันวันสิ้นปีนะ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยป๋ามีขอความร่วมมือนิดนึงเพราะว่าทางรีสอร์ทเขาแจ้งมาว่า ลูกศิษย์อาจารย์ค่อนข้างดื้อ นะ
อ่าฮะ
คือทีนี้คือเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่กันเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องคิดถึงคนอื่นด้วย
ค่ะ
นะอย่างเช่นนะที่ที่ป๋าบอกว่ามันจะมันจะช้าคือหนึ่งก็คือเรื่องของการลงเอาของมากางเต็นท์
อืม
รถที่เราจัดให้เส้นทางรถเนี่ยอาจารย์ทำถนนใหม่เนี่ยมันก็ ถ้าเราจอดขวางกันทุกคนมันก็ไม่พอ
ค่ะ
มันก็ไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือคือเวลาจะกางเต็นท์เนี่ยเอาของลง แล้วก็เอารถไปจอด แล้วค่อยกลับมากาง
อ๋อ ค่ะ
นะ
อืม
ไม่ใช่อยู่กลางจนเสร็จเลยพอดีพี่ชั่วโมงหนึ่งเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไปแล้ว
อืม
นะมันมีรถเวียนเรามีเส้นทางอย่างดีให้รถเวียนได้ตลอดนะครับมาถึงปุ๊บ drop ของนะแล้วก็ ไปเลย
อ่า
นะพวกลูกศิษย์เราชอบดื้อไงเวลา
ส่ง ส่งตัวแทนเอารถไปเก็บก่อน
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวจะกลับมาตรงจุดกลางเต็นท์ลำบากเรามีรถบัสรับส่งตลอด
เออเดี๋ยวมีรถวิ่งส่ง อืม
อื
เวลานะครับ
นะเออนะครับน้องๆที่รีสอร์ทเขากลัวนะเพราะว่าพวกเรา
ม
เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะชอบดื้อเขา
แล้วเขาจะส่ง
อืม
เขาจะส่งใครไปดูแล
เดี๋ยวส่งส่งลุงนัทกับพี่แตงไปช่วยช่วยดู
อืม
นะลุงนัทกับพี่แตงเขาจะเป็นคนที่ไปคอย ดูให้
อืม
นะแล้วก็อันนั้นส่วนของวันที่สามสิบเอ็ดตอนตั้งตั้งตั้งเต็นท์กันนะครับก็
ครับผม
รีบมารีบจัดการแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสี่โมงเราก็จะเริ่มกำหนดในพิธีการนะ
อืมครับ
อ่ะ หลังจากนั้นทวนอีกทีหนึ่งพอเสร็จสี่โมงหกโมงใช่ไหม
ครับผม
หกโมงก็ในรีสอร์ทก็จะเปิดเครื่องเล่นสวนสนุกกลางคืนให้เรา
สวนสนุกกลางคืน ครับผมเป็น Night Carnival
เล่นได้ อ่าฟรีนะ
ฟรี
ทุกอย่างกี่รอบก็ได้
กี่รอบก็ได้จนกว่าจะหมดแรงกันไปข้างเลย
ใช่ จนกว่าจะหมดแรงเมื่อวานเมื่อวานนี้ลองไปดูไฟแล้วก็เขาทำให้อย่างดีเลย
ใช่ กำลังจะเอา
อ่า
ลงฮวงจุ้ยรับอรุณให้พรุ่งนี้ก่อน
อ่ะแต่ว่าโอ้โหถ้าเล่นหนอนสี่รอบเนี่ยกูลงมานี้เท่าไหร่เดินไม่เป็นเลย
นั่นคือป๋าคนอื่นเขาอาจจะสนุกไง
จริงเหรอ
อืม
อ่ะเฮ้ยอ่ะลองดูลองดู
อืม
ไปกบเพิ่งสามรอบเนี่ยไอ้ที่ที่เตรียมไว้เนี่ยขย้อนออกมาหมดเลย
อ่า
เออเออเออ
อ่าแต่ถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวแบบพวกเครื่องเล่นผาดโผนพวกนี้เรามีแบบซุ้มเกมงานวัดน่ารักน่ารักให้มาแบบย้อนยุคกันด้วย
เออ นะ โอเค
นะครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อวานพี่ก็เพิ่งได้รู้มาว่า
ครับ
ไอ้ของเล่นพวกนี้มันจะปิดตอนสามทุ่มใช่ไหม
ถูกต้องครับเราเปิดให้เวลาสามชั่วโมงเต็ม
อ่า อ่าตั้งแต่หกโมงเย็นนะหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มใช่ไหม
ๆสามทุ่ม
สามทุ่มปิดเนี่ยปิดเนี่ยไม่ใช่ว่าปิดเพราะอะไรนะเพราะว่าเราต้องไปย้ายไปอยู่ที่เวทีใช่ไหม
ถูกต้อง
เราต้องไปไปไปชุมนุมกันที่ตรงบริเวณที่มีงานกิจกรรม
ใช่ครับ
แล้วส่วนเรากินข้าวกันกี่โมงนะ
กินข้าวก็จะเปิดถัดจากสวนสนุกมาหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องการให้มีการกระจาย
อ่าทุ่มทุ่มหนึ่ง อ่า
ตัวของแขกที่มาร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแบบมาเล่นเครื่องเล่นก่อนแล้วกลับไปจะไม่มีข้าวกินนะครับอะไรแบบนี้เราจะแบบ
อ่า เออ เขาก็เสิร์ฟไปยาวๆเพราะว่าวันนั้นเราคุยแล้วมีมีรอบดึกด้วยมีข้าวต้มรอบดึกด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่ะ อาหารญี่ปุ่นอาหารจีนเพราะฉะนั้นกินอาหารเนี่ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะก็ไหลไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อย
ถูกต้อง ใช่แล้วเหตุผลหนึ่งที่เราปิดเครื่องเล่นเนี่ยเรื่องของกิจกรรมด้านนอกที่เป็นสวนสนุกเนี่ยตอนสามทุ่มเพราะว่าตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่ม
ๆอืม อืม อืม
ช่วงตรงกลางเนี้ยจะเป็นช่วงที่คิวที่พิธีกรจะขึ้นเวทีแล้วจะมีการแจกรางวัลพิเศษ
เออมี จับรางวัล
ยกที่หนึ่ง
เออเออเออมีเล่นเกมมีจับรางวัล
อ่า ต้องบอกว่ายกที่หนึ่งเพราะว่าเราแบ่งออกเป็นสองยกด้วยกันแบบว่าแบบนี้ดีกว่ารางวัลพิเศษเนี่ยทั้งของทางรีสอร์ทจัดหามาแล้วก็ของทางท่านอาจารย์จัดไว้ให้
มี กิจกรรมมี เออ เออ อ่า
นะครับเราจะแจกกันสองช่วง
สองครั้ง
ช่วงแรกคือช่วงนี้แหละตอนสามทุ่มนี่แหละหลังจากที่เราปิดสวนสนุกและให้ทุกคนไปรวมตัวตรงนั้นกับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงสุดท้ายเลยใกล้ๆจากเขาดาว
อ่า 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 ใกล้ๆจะใกล้ๆจะเที่ยงคืนนะ
ถูกต้องครับ
อ่างั้นก็วันที่หนึ่งนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของรื่นเริงนั่นแหละก็เต็มที่กันพักผ่อนกันให้เรียบร้อย
ถูกต้อง
อ่ะทีนี้มาต่อเนื่องกันพอเช้าขึ้นมาเนี่ยของวันที่หนึ่งนะ
วันที่หนึ่ง
อ่าเราก็จะเตรียมมารับแสงแรกกันนะครับมามีมีกิจกรรมก็คือมารับแสงแรก
ครับ
แล้วก็รับยาจากท่านอาจารย์นะ
อ่า
ท่านอาจารย์กรุณามาเมตตามาแจกยาให้พวกเราเอง ทุกคนก็มารับมือจากจากมือท่านอาจารย์มากินยาพร้อมกับดูพระอาทิตย์ขึ้นไป
ถูกต้องครับ
ก็น่าจะเริ่มประมาณหกโมงสี่สิบสามนะครับถ้าป่าจำเวลาไม่ผิดนะประมาณนี้หกโมงครึ่งเนี่ย
ครับ
เราก็มาแล้วเราก็จะมีกิจกรรมใส่บาตรใช่ไหม
ถูกต้องครับกิจกรรมนี้จะต่อเนื่องกันเลยในเรื่องของการใส่บาตรแล้วก็จะต่อด้วยการที่ท่านอาจารย์นะครับจะเดินแจกยาให้กับลูกศิษย์ทุกท่าน
เออ อ่า แจกยาเออเราจะใส่บาตรก่อนหรือเราจะแจกยาก่อน
คาดว่าน่าจะใส่บาตรก่อน
อ่า
นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะ confirm กันใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเรามีสองกิจกรรมนี้แน่นอน
อ่าอ่าอ่า ว่ามีทั้งสองอย่างใช่
ถูกต้องครับ
เราเตรียมให้เลยใช่ไหมอุปกรณ์ไอ้ที่ของใส่บาตรเราเตรียมไว้ให้
ของใส่บาตรเนี่ยเรามีเป็นชุดๆไว้แล้วแขกจะได้รับตั้งแต่ตอนที่เช็คอินวันที่สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็เช้าวันที่หนึ่งพกกันออกมา
อ่า อ่า อ่าหนึ่งหนึ่ง อ่าหนึ่งเต็นท์ได้สองชุด
ถูกต้องครับ
ถูกไหมอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิทธิ์หนึ่งหนึ่งล็อกเนี่ยนะได้สองชุดนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
อ่ะ คุณก็มารู้สึกว่าท่านอาจารย์จะนิมนต์พระให้ประมาณยี่สิบเจ็ดรูป
อ่าโดยประมาณโดยประมาณ
เลขมงคลนะ
ครับ
อ่ายี่สิบเจ็ด อ่า
ใช่ครับแล้วแล้วเราจะมีวิธีการตักบาตรที่ให้อารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราไปเที่ยวแบบว่าเวียดนามหรือไปเที่ยวลาวอะไรอย่างนี้เลยเหมือนตักบาตรข้าวเหนียวตอนเช้า
อ่าสองเก้า เออเออ นั่งแล้วจม
เราก็จะนั่งเรียงกันบนสนามหญ้านะฮะแล้วก็พระท่านก็จะเดินผ่าน
<laughs> เออ เอาจริงเรา เรานั่งหรือเราให้พระนั่ง
เรานั่งพระเดิน
พระเดินนะโอ้โห
ครับผมอาจจะต้องใช้แรงงานหลวงพ่อหลวงพี่นิดนึง
เออเออเออเอา
<laughs>
จริงไม่บาปไม่บาป
ไม่บาปนะ
ไม่บาปพระเราเขาก็ทำอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าเราเราเราคิดอย่างนี้ครับว่า
โอ้ยโอ้แต่แถวเราจะแบบคดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะโอเคไม่เป็นไรหรอก
อ่า อ่าจะเป็นถนน
ตักบาตรเทโว
ชานจะเป็นถนนเส้นใหญ่คือเราเราคิดว่าถ้าเกิดคนพันคนมีการเคลื่อนตัวเนี่ยอาจจะลำบากกว่าที่หลวงพ่อหลวงพี่ยี่สิบเจ็ดท่านเคลื่อนตัว
อ่าโอเคโอเค เออ นะ
เราคิดแบบนี้ครับ
หรือเราจะแบ่งเป็นสายๆนะ
เดี๋ยวลองดูนะครับแต่ว่ายังไงแล้วมีสองกิจกรรมแน่นอน
ขอขอว่า เราจัดจัดการรูปแบบอินในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะเพื่อให้มันเหมาะสมกับทุกท่านแล้วกันนะอันนั้นเดี๋ยวเราเราแจ้งกันในระหว่างใกล้ๆงานอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ ใช่แล้วก็ตอนเวลาวันนั้นจริงๆก็จะมีการอ่าประกาศด้วยผ่านไมโครโฟนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางทีมงานเนี่ย
เออ เออเออ
ขอให้
มารวมตัว
ทำวิธีแบบไหนก็ขอให้แขกทุกท่านที่มาร่วมในวันนั้นเนี่ยฮะ
แบบไหน อ่า
ช่วยปฏิบัติตามนิดนึงเพื่อความสะดวกนะครับ
ใช่ใช่นะ ก็อย่างที่บอกนะถ้าเราเป็นคนกลุ่มเยอะแล้วเราทำตามอ่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับผม
ทุกอย่างมันก็จะมันก็จะราบรื่นเออมันก็จะไม่ได้ขลุกขลักนะทุกคนจะได้ไม่อารมณ์เสียนะ
มันจะลื่นไหล ครับผม
เออ
รับแสงแรกกันด้วยแบบความอิ่มเอมไม่มีอะไรติดข้องกันเลยนะฮะ
แบบ ถูก ถูกต้องถูกต้องนะแสงแรกใส่บาตรกินยา แล้วก็กินข้าว
ครับผม
นะ อาหารเช้าเป็นไง
อ่าสิ่งที่เพิ่มเติมนอกจากส่วนกิจกรรมฮวงจุ้ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองเลยนะฮะก็จะมีเรื่องของอาหารเช้านะฮะ
อืม อืม
ก็จะมีการไปจัดบูธตรงบริเวณลานเก้าไร่ที่โซนปีจักรจันทร์เลยนะครับไม่ต้องย้อนกลับมาตรง
โอ้ ไม่มีละ
ลานไหว้ครูแล้ว
โอเค
นะครับก็จะมีอาหารเช้านะครับจัดอยู่ตรงบริเวณนั้นรวมไปถึงมื้อเที่ยงและมื้อเย็นด้วยจะอยู่ที่นั่นเลย
อ่า อ่า อ่าที่ป๋า ที่ป๋ากาตาโตไปชี้ให้ดูว่าเราจะมีซุ้มมีร้านมีห้องน้ำ
อ่าครับผม
มีลานที่ปูตัวหนอนนะ
มีมินิมาร์ทมีขายปิ้งย่างหมูกระทะมี
อ่ะ อ่า
อุปกรณ์การกางเต็นท์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยพวกแบบแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเค อ่ะ เขาเขามีให้เขามีให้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 ทานนะครับตามปกติแต่ถ้าคุณอยากได้เอ็กซ์ตร้าอยากได้พิเศษเขาก็มีให้สั่งใช่ไหมอ่าอันนั้นก็ก็แล้วแต่นะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็ตามอัธยาศัยเราไม่ได้ไม่ได้ว่ากันแต่เรามีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะส่วนของอาหารเช้ามีอาหารเช้าให้ใช่ไหมอาหารกลางวัน
ใช่ครับ อาหารกลางวันเนี่ยเป็นซื้อ
ซื้ออ่ะ
อ่าเราจะมีการเรียกออกร้านเอาร้านมาออก
อ่า
ขายที่บริเวณนั้นก็สามารถซื้อทานได้นะครับ
โอเค อ่าก็ซื้อทานได้มีหลากหลายอาหารเย็น
เช่นเดียวกันครับผมซื้อครับ
อ่าก็ซื้อนะเรามีฟรีให้อาหารเช้า
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
อาหารเช้าทั้งสองวัน
แล้ววันที่สอง วันที่สองก็ฟรีอาหารเช้าเหมือนกัน
เช่นเดียวกันครับ
นะ อ่าเพราะฉะนั้นเรามีอาหารเย็นวันที่สามสิบเอ็ดให้
ครับ
ฟรี อาหารเช้าวันที่หนึ่งฟรีแล้วก็อาหารเช้าวันที่สองฟรี
ครับ
นอกนั้นระหว่างวันก็ช้อปปิ้งเอาตามอัธยาศัยเราจะเปิดร้านเราจะเชิญร้านเข้ามาเปิดบริการให้ในพื้นที่ปีกจักรจันทร์
อ่า
ค่ะ
เรื่องฟรียังไม่หมด
อืม
นะฮะวันที่หนึ่งนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราเล่นสวนสนุกกลางคืนแล้วก็กิจกรรมปาร์ตี้ส่งท้ายปีใช่ไหมครับ
อืม อืม
วันที่หนึ่งพอเช้าเรา รับแสงแรก
อืม
กันอย่างอิ่มเอมเปรมใจแล้ว
อืม
วันที่หนึ่งทั้งวันนะครับโดยประมาณตั้งแต่เวลาน่าจะสักสิบโมงจนถึงห้าโมงเย็นสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นท่านอาจารย์มาเปิด
อืมอืม
สวนสนุกวันเดอร์แลนด์แล้วก็รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาจุดท่องเที่ยวทั้งหมดให้เข้าเที่ยวได้ฟรี
อืม
นะครับวงเล็บว่าเฉพาะผู้ที่มาจองลานกลางเต็นท์และที่พักเท่านั้น
อ่าคนที่มีมี tracking เรานะคน
อ๋อ
อ่าใช่
คนนอกไม่รับ
ใครที่ยังติดใจรอบดึก
ครับ
เออ
ของคืนวันที่สามเอ็ด
อ่าอ่าทีนี้
มาเล่นต่อได้อีหนอนเนี่ยใช่ไหม
อ่าเครื่องเล่นวันที่หนึ่งฟรีไหม
เครื่องเล่นไม่ฟรีแต่ว่าเที่ยวในในในพื้นที่ได้ฟรีไม่เสียค่าเข้า
หรือต้องเสียตังค์ อ่า เอออันนี้อันนี้
อ๋อ
คือคืออุปของเล่นน่ะจะเล่นอุปกรณ์เล่น
เอาเอาไป
อ่า
เครื่องเล่นน่ะ มีมีตั๋ว
อ๋อ
แต่ว่าในการที่เดินเที่ยวในรีสอร์ทห้องทองคำห้องบ้านอัญมณี
ใช่ครับไปชมตรงนั้นตรงนี้อิสระ
อ๋อใช่ใช่
ไดโนเสาร์
อ่าอ่าอ่า
อ่าอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยฟรีนะครับอันนี้คือนั้นแต่ว่าที่ต้องมีคนมีไฟฟ้าเนี่ยมีคนควบคุมเนี่ยแล้วก็มีของเล่นเนี่ยอันเนี้ยเรา มีค่าบริการนะ
อ่า บัตรเครื่องเล่นนะครับอาหารสัตว์ขนมน้ำต่างๆที่จำหน่ายในบริเวณสวนวันเดอร์แลนด์ก็ซื้อเพิ่มเติมแต่ว่าไม่เสียค่าเข้า
อ่า ซื้อเอาโอเค นะโอเคงั้นก็เราฟรีค่าเข้าให้
อ่า ฟรีค่าเข้าถูกต้องครับ
นะอ่ะอันนี้ก็คือทั้งวันเลยนะตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็น
และยังไม่จบฮะ
อ่ะ
มีอีกฮะวันที่หนึ่งมันยังไม่หมดแค่นี้ฮะ
มีอีก
เอาไป
พอห้าโมงเย็นสวนสนุกปิดปุ๊บกลับที่พักกลับเต็นท์อาบน้ำอาบท่ารอ
อ่า อ่า
ประมาณช่วงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มไม่เกินนี้นะครับร้านรวงร้านอาหารบริเวณที่ลานกลางเต็นท์เก้าไร่ตรงโซนปีกจักรจันทร์ก็จะเริ่มให้บริการแล้ว
อ่า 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 อ่า
ทีนี้ เรามีจ้างวงดนตรีเล็กๆแบบโฟล์กซองน่ารักน่ารัก
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวถ้าโตจะไปแจม
มาเล่น นะครับ
อืม
มาเล่นที่เวทีตรงลานเก้าไร่เลย
อืม
นะครับมันจะมีเวทีเล็กๆที่เราตั้งเอาไว้อยู่สีขาวๆอ่า
อ่าเวทีแอโรบิกเรานั่นแหละ อืม
นั่นแหละครับผม
พรุ่งนี้เราจะไปเทส
แต่เออ
ใช่ก็จะมีวงดนตรีเล่นช่วงหนึ่งนะครับหลังจากวงดนตรีจบต่ออีกครับยังไม่ให้หลับให้นอนกันนะครับหนังกลางแปลงฉายหนึ่งเรื่องดูกันฟรีๆบริเวณนั้น
อืม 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 อ่า
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนั้นเลยครับตรงเวทีที่ลานเก้าไร่เลย
โอ้พี่ว่านะพี่ว่านะเดี๋ยวถึงตอนวันนั้นนะ
นะครับ
เมทริกเมทริก
ฮะ
เมทริก
เมทริก
วันที่สิบหกนี้เข้าแล้ว
อืมนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะได้ชมเรื่องอะไรนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมให้นะครับ
อืม อืม
ค่ะ
วงดนตรีโฟล์กซองช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ถัดต่อกันมาเลยก็คือหนังกลางแปลงหนึ่งเรื่อง
อืม ดูหนัง อ่า
คาดว่าน่าจะจ สองอย่างนี้ไม่น่าจะเกินสี่ถึงห้าทุ่มนะครับแล้วก็
สี่ทุ่มใช่แล้วก็พักผ่อน
ทั้งหมดก็จะเป็นความเงียบพร้อมพักผ่อนแล้ว
อ่าพักผ่อนนะจะจะปิ้งย่างหมูกระทะอะไรก็อาตามอัธยาศัยแล้วตอนนั้นนะนะ
นะครับ ตามสบายร้านอาหารก็จะมีขายอยู่ช่วงค่ำๆ
อ่ะ อ่ะ
ไปด้วยกันกับเราที่พักเต็นท์เลย
ได้ตอนนี้รัฐรัฐบาลอนุญาตแล้วนะปีใหม่เป็นกรณีพิเศษ <coughs> ให้ขายแอลกอฮอล์ได้
เออ
เฮ้
อื
เราพูดไปงั้นแหละ
ม
เรากินไม่ได
เรากินไม่ได้เรากินยา
้
นะฮะใช่ครับผมอ่ะ
คูอยู่ นะแต่ไม่เป็นไรหรอกกินได้นิดนึง
อันนี้หมดในส่วนของวันที่หนึ่งแล้วเยอะมากนะครับเช้าวันที่สองเป็นไงต่อครับพี่รอน
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่ง
เอาวันที่หนึ่งย้อนกลับมา
อ่ะย้อนนิดหนึ่งอันนี้ของของในส่วนของรีสอร์ทเขาจัดให้นะ
นะ ครับผม
ของอาจารย์ก็ให้ทีมงานมาเพื่ออธิบายแล้วก็ให้ความรู้พวกเราเป็นจุดๆไป
อื
เห็นจะจะเที่ยวธรรมดาไปดูเฉยๆเหมือนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ใช่ที่ใช่ไหม
ม ครับ
อาจารย์ก็เลยจะเตรียมไว้ให้นะอย่างห้องทองคำเนี่ยคุณก้อยเขาจะเป็นคนอธิบายรายละเอียดนะ
อืม
แล้วก็ให้ให้ให้เราให้เราฟังกัน ส่วนห้องของขลังเนี่ยก็ต้องอาจารย์นัท
อาจารย์นัทนะฮะ
เออพี่นัทของเราเนี่ยนะ
ครับผม
เออพี่นัท
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญสายหมู่ก็จะอยู่ในห้องของขลังนะ
ค่ะ
ของพี่แตงเนี่ยก็จะอยู่ในห้องอัญมณี
อ๋อ
นะอ่าของป๋าเองก็จะอยู่ประมาณบ้านวัวแล้วกันให้ความรู้ในเรื่องของพื้นฐานทางฮวงจุ้ย
ห้องอันนี้มันดีด้วย อ๋อ
ตาโตเขาก็จะตะเวนไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ความรู้คนที่ไม่ได้มาเนี่ยก็อาจจะได้มี มีส่วนหนึ่งแหละ
อ่าดูผ่านทางออนไลน์ได้
ดูดูรายการไปเออแล้วก็จะได้
อืม
จะได้เรื่องความรู้ไปด้วยแล้วก็เหมือนกับมาด้วยนะบางคนมาไม่ได้เราต้องเข้าใจว่าอยู่เมืองนอกมาไม่ได้
ครับ
อ่ะ
นะอ่ะ
แป๊บหนึ่ง ระหว่างพักที่รีสอร์ทเดี๋ยวคุณโมช่วยทวนคำพูดด้วยเพราะว่าใหม่เนี่ยระหว่างพักที่รีสอร์ท
ครับ
อ่า
มันมีเหตุจำเป็นต้องออกไป ข้างนอกกลับมาต้อง
อ่า อ่า
swab อีกไหมแสดงว่าจะออก อ่ะ
อ๋อ
คือคือ
อ่ะทบทวนที่เมื่อกี้
คือ คืออ่ะถ้าถ้าจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกกลับมาต้อง
ครับ
swab อีกไหม swab มันก็ไม่มีผล
เพราะคุณออก
ใช่
ไม่ใช่คือคือมันไม่ได้มันไม่ได้แสดงผลเอฟเฟกต์ทันทีในหนึ่งวันที่คุณไปติดมานะอันนั้นมันมันมันเออถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงได้นะก็ไม่ออกแต่ถ้าจำเป็นคุณมีธุระด่วนหรือว่า
ถูกต้องครับ
คุณเดือดร้อนเนี่ยที่ต้องไปเนี่ยก็เอาว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่ายังไงพยายามแล้วกันพยายามอย่าออกไปนะครับเพื่อส่วนรวมนะ
ครับผม อืม หรือออกไปก็แบบ save ตัวเองนิดนึงนะฮะรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาด้านในพื้นที่นะครับ
save ตัวเองใช่ใช่นะ ใส่แมสใส่หน้ากากอะไรให้มันเรียบร้อยชัดเจนแล้วก็
ใช่
ติดอะไรไปเจลล้างมืออะไรเนี่ยนะดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืม ครับ
อ่ะ
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่าอย่างนี้นะครับแต่ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามตอบอย่างนี้ละกันเนาะ
ขอความร่วมมือขอความร่วมมือนะเพื่อส่วนรวมใช่ใช่ เออ
จะได้สบายใจนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
อะไร อาจจะ อาจารย์อนุญาตให้มีเตาบาร์บีคิวปิ้งย่างได้ไหม
ได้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 
ซึ่งวันนั้นเราบอกไปแล้วค่ะ
ได้เรามีเรามีด้วยเรามีขายด้วยหมูกระทะเราก็มี
หมูกระทะเราก็มีขาย
ไม่ต้องเอามาหรอก
เออ
พี่ง่ายนะฮะ
นะเรามีด้วยเรามีเรามี
ป๋าพูดก่อนบาร์บีคิวเพราะว่าหนูเสียหนูไม่ได้ยิน
มีใช่ไหม
บาร์บีคิวเขาถาม
คือเราอะ
มีคิว
มา
เราอะมีมีบาร์บีคิวแบบทั้งเซตเลยพร้อมทานเลยจำหน่ายทั้ง
เออเออเออ
อ่า
ตัวอุปกรณ์ทั้งตัววัตถุดิบนะครับแต่ว่า
เออ
คำถามเมื่อสักครู่ก็คือว่าถ้าเอามาเองได้ไหม
คุณมาดีคุณมาดีถามมา
มาดีคุณมาดี
อ่าเอามาเองได้ไหม
มาดีถามมา
พี่จะปิ้งอะไร
<laughs> เขาจะปิ้งอะไร
ฮะ พี่ปิ้งข้าวโพด
อ่ะ
เออปิ้งมะละกอ
ไม่ไม่ก่อน <laughs> เอ้ยเนี่ย
พี่มาดี
อ้าวไม่เป็นไรพี่มาดีก็โอเคคือคือเรามีเตรียมไว้ให้นะ
เอา อืม
เออเราก็ไม่ได้ว่ากันถ้าคุณเอาเอาเอามาเพิ่มเออเรามีจำหน่าย
มีจำหน่ายมีจำหน่าย ครับ
แล้วคุณจะเอามาของคุณส่วนตัวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยก็คือต้องระมัดระวังนิดนึง
ก็ไม่ว่ากัน ใช
เนื่องจากว่าเราอยู่ในกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยนะมันก็จะมีปัญหา
่ ต้องครับ ไม่ใช่ว่าเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ไปจุดอยู่หน้าเต็นท์เพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม หน้าเต็นท์เพื่อนอะไรเงี้ย
แตงโมบอกเนี่ยจริงๆแล้วอาหารเรามีเยอะมาก
นะฮะ
ถูกถูก
อ่า
อาหารเราเนี่ยมีหลากหลายแล้วก็มีเยอะมากเราเตรียมคิดเผื่อทุกคนแล้วในทุกกรณีนะ
แกจะเอาครกมาตำส้มตำด้วยพี่มาดี
ใช่
ได้ได้จะแจกใช่ไหม
ต้องต้องต้องบอกงี้นะฮะว่า
เอาเขาปิกนิกอะเขาปิกนิกเลยคือเออเราไม่ได้ห้ามหรอกถ้าถ้า
เข้าใจเข้าใจแต่นะ
ถ้ามัน enjoy มันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะแล้วมันมีความสุขนะมันก็ไม่ได้ว่ากัน
อ่า
เออนะพี่จะยกบ้านมาเลยก็ได้
การอะไรอย่างนี้ต้องแบบว่าคิดถึงเพื่อนรอบๆด้วยนิดนึง <laughs> ที่กางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ส่วนรวมส่วนรวมเออ ใช่ใช่ใช่นะ
ครับถ้าช่วงหัวค่ำอ่ะสมมติว่ามีการเอามาแบบนี้จริง
เดี๋ยว เดี๋ยวป๋าจะเอาฟองดูชีสเหม็นๆมาต้ม
พี่มาดีถือคอมเมนต์ได้ละเขาบอกทำเองมัน
นะ
feel กว่า
อ่าฟิลโอเคฟิลกว่าฟิลกว่าได้ได้
ๆอืมอืมอืม อ่ะ
พี่อย่าเม้นบ่อยเดี๋ยวบล็อก
ก็คือไม่ห้ามอ่ะไม่ห้าม
เออ
ไม่ห้ามแต่ว่าไม่แนะนำเหมือนเดิมอ่ะ
เออไม่แนะนำใช่ใช่บางเรื่องนะอยู่ด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆก็
นะฮะ ครับผม
อารมณ์อร่วยกันแล้วก็คิดถึงคนอื่นด้วย
อ่า
โอเค
นะฮะ
อ่ะต่อมาวันที่สองนะครับ
วันที่สอง
เช้าของวันที่สอง
ครับ
ก็มีกิจกรรมอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าวันที่สองเนี่ยเป็นฤกษ์เขาเรียกว่ามหัทธโนแห่งฤกษ์นะ
อืม
เป็นฤกษ์ของเศรษฐีผู้มั่งคั่งนะครับ
ครับ
ครั้งแรกของปีเลยนะเพราะว่ามันเป็นวันที่สองใช่ไหมมันเป็นฤกษ์แรกของปี
ครับ
อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้กินยา
ให้ถือต้น
นะในฤกษ์ที่เป็นมงคลที่สุดหรือว่าเป็นมงคลแรกของปีเนี้ยเขาเรียกว่าฤกษ์เศรษฐีโม
อืม ครับ
เขาก็อาจารย์เขาก็ทำทำยาเตรียมยาไว้ให้แล้วนะ เราเรียกว่าสลุมยานะครับยาเนี่ยที่อาจารย์เตรียมไว้ให้คือยาจามะคุนิเจ็ดเม็ด ซึ่งในตัวยาแต่ละแต่ละเม็ดเนี่ยก็มีพุทธคุณมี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 อำนาจเฉพาะอยู่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรบ้างมีทั้งเจ็ดประการเนี่ยนะครับแต่ว่าพอรวมกันแล้วสรุปแล้วเนี่ยเวลาสรุปแล้วเนี่ย ก็อย่างที่อาจารย์เขาเขาเขากำหนดจิตหรืออธิษฐานไว้ให้แล้วกัน
ครับ
ให้ลูกศิษย์มั่งคั่งเป็นเศรษฐี ในปีหน้าเนี่ยก็พบกับความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยอาจารย์เขาก็ตั้งใจทำไว้ให้นะครับก็จะแจกให้ทุกคนเหมือนกัน
วันที่สองคนละเจ็ดเม็ด
วันที่สอง เจ็ดเม็ดกินทีเดียวนะ
โอ้โห
อืม
เออ
สุกแทนทอด
ขนาดเม็ดใหญ่ไหมฮะ
เม็ดเม็ดใหญ่ไหม
เท่าห้อยจ้อห้อยจ้อเคยกินห้อยจ้อเด็ก
กิมจอไม่ใช่ห้อยจออะไรแล้วห้อยจอไม่รู้ขนาดนี้
กิมจออ๋อกิมจอ อ๋อจอลูกแล้วนี่นะนะ
ไม่เออ
กิมจ้อ
กิมจอ
กิมจอกิมอ๋อ
เออก็ก็เหมือนเหมือนที่อาจารย์เคยแจกยาครูนะครับก็เป็นเม็ดเล็กๆนะครับกินได้ไม่เป็นไรกินได้กินได้กินได้
อ่ะได้อยู่ถ้าไซส์ขนาดนั้นได้อยู่เนาะ
ก็ค่อยๆกินทีละเม็ดก็ได้แต่กินทีเดียวให้มันหมดเลยเจ็ดเม็ดนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้
อืม
อืม
ไว้ไม่เอาไว้พกนะมันไม่มันคนละอย่างเอาเอาไว้พกนะครับอาจารย์มอบให้เพื่อกินเลย
ครับ
แล้วเวลากินไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเราตลอดนะครับ
อืม
ยกเว้นเราไปทำอะไรที่มันไม่ดีผิดครูอย่างเนี้ยของมันก็จะค่อยๆเสื่อมไป
ครับ
นะแต่ถ้าเรายังอยู่ในศีลยังอยู่ในครูอยู่มีครอบครูมีการไหว้ครูเนี่ย ยามันก็จะมีฤทธิ์เพิ่มขึ้น แล้วอันนี้ป๋าโยงไปนิดหนึ่งโดยเฉพาะวันไหว้ครูนะ
อืม
สมมุติเรากินยาไปเนี่ยสองตัวเนี่ยนะ เรียบร้อย วันไหว้ครูอาจารย์มียาให้อีกเม็ดหนึ่ง
อืม
ยานี้คือยาที่ เร่งวิชาของครูบาอาจารย์ให้มีฤทธิ์มากขึ้น
อืม
อ่าเป็นยาที่กระตุ้น
นั่น
เวลาใช้ของทุกอย่างของอาจารย์หรือของครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะมีฤทธิ์มากขึ้น
ก็คือเข็มสาม
เออเหมือนวัคซีนเข็มสาม
อืม เหมือนเนี่ย
ถูกต้องเหมือนวัคซีนเข็มสาม
แปดเม็ดตอนต้นปีเนี่ยทานไปแล้วพอไปถึงวันไหว้ครูที่เดือนกุมภา
อืม วันครู มีอีกเม็ดหนึ่ง
โดนเม็ดนี้เข้าไปแอมแอมทั้งหมดที่ทานเข้าไปแล้วช่วงต้นปีเข้าไปอีก
อ่า อ่าเออเออบูตบูตภูมิ เออบูตภูมิเข้าไปอีกเห็นไหม อ่านี่เราเตรียมไว้ให้สุดๆเลยนะทุกอย่าง
เรียกว่าช่วงต้นปีนี่คือช่วงจัดเต็ม
อืม อ่ะพอวันที่สองหลังจากกินยาเสร็จก็ตามอัธยาศัยแล้วจะกลับบ้านจะกลับช่องอะไรก็ว่ากันไปนะ
นะฮะ อ่าครับ
ส่วนทางรีสอร์ทก็มีอะไรไหม
ก็มีแค่มื้อเช้าครับผมมื้อเช้าที่บริเวณนั้นแล้วก็เราก็ทยอยเช็คเอาท์กันละ
มื้อเช้า อ่า แล้ว เช็คเอาท์กันแล้วก็เช้าเช้าเนี่ยเดินเล่นได้อยู่นะหมายถึงว่าในรีสอร์ทอาจารย์ก็ไม่ได้ห้าม เราจะเดินออกกำลังกายรับอรุณกันโอเคไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่ในความเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ อ่า แต่วันแต่วันที่สองเนี่ยต้องขออนุญาตว่าเครื่องเล่นกับพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆจะไม่ได้เปิดนะครับจะต้องเป็นซื้อรอบปกติละ
อ่าก็ไม่ได้เปิดแล้ว ใช่ใช่ก็เป็นรอบให้ให้ให้แขกทั่วทั่วไปเข้ามาเพราะว่าช่วงบ่ายเราก็จะเปิดทำการปกติ
อ่า ครับ
อ่ะป๋าขอ
ถูกต้อง
นะ
คำถามหน่อย
คำถ
ว่า
คนอ่านตามจอย
าม คุณจอยครับ
จอย
มีเด็กไปด้วย
มีเด็กไปด้วย
เด็กทานได้ไหม
ทานอะไร
ทานยา
เขาก็ให้ไปแล้วอ่ะคุณจะเลือกเอาคุณจะกินหรือไม่กิน
หรือจะเก็บไว้ให้ผู้ใหญ่
แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ได้กินเลิกนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ไง
ใช่
หรือเพื่อตัวเด็กเอง
ครับ
ก็ต้องกินถ้ามันกินได้มันก็กิน
หรือเพื่อตัวเด็กเอง เขาให้กินวันนั้นเลย
ก็ถูกไงมันก็ต้องมีเลิกไงไม่งั้นก็แจกไปซีซัวเก็บไปบ้าเหรอ
สิบปีข้างหน้าจนเด็กโต
นี่ไปถามไปไปไป ไปบำราศแล้วบอกว่าพี่ขอวัคซีนยังไม่ฉีดแต่ว่าเดี๋ยวเอากลับบ้านเดี๋ยวเอา
รอโตรอโต
เอาไปฉีดที่บ้าน
เอาไปรอโต
เออบ้าแล้วมันก็หมดอายุแล้ว
เดี๋ยวนะเด็กเด็ก
ไอ้ที่มันทำได้ก็ได้ถ้ามันไม่ต้อง
เด็กนี่เด็กแค่ไหนฮะเหมือนจะแบบเด็กเล็กแล้วทานไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออถ้าเขากินไม่ได้
เขารู้แล้วเขาหัวเราะแล้ว
เออถ้า
อ่า
เร็วป๋า
กินกินไม่ได้ก็เก็บกินไม่ได้ก็เก็บไว้ก็เก็บไว้ให้ลูกแล้วกันอะแต่ว่าห้ามกินแล้วมันก็กินไม่ได้แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเออมัน
ไม่มีเลิกแล้ว
ใช่มันมันเลยมันเลยมหาฤกษ์ไปแล้วนะฮะ
ไม่มีเลิกแล้ว เออ คือเจตจำนงของคนทำเนี่ยเวลาเขาเขาเขาประจุพลังหรือว่าเขากำหนดยาเนี่ยมันอยู่ที่เจตจำนงของอาจารย์ป๋าเคยเล่าให้ฟังแล้ว
มันเป็นวันดีกินวันไหน
มันเป็นวันดี วันที่สองไง
วันที่สองเจ็ดเม็ด
เออมันคือวันดีของปีใหม่
ใช่มันคือมหัทโนฤกษ์แรกของปีมันเป็นฤกษ์ของมัน
อ๋อ ไปกินวันอื่นก็ไม่ได้ทีเด็ดนี้แล้ว
นะ เออเออมันก็ไม่ได้แล้ว
มหัด
นะฮะ
มันก็เป็น
มหัดมหัน
อ่า
มหัทโนที่สองมันก็ไม่ดีแล้ว นะ
โอเค
เอออันนั้นอ่ะตามนี้
อืม
มีอะไรบ้างมืดแล้ว
คุณแตงโมมีอะไรเพิ่มไหม
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวมีแล้วต้องเราต้องมาเจอกันอีก
เออเราก็คุยไปเรื่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะ
ใช่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นชิ้นเป็นอันที่จะเพิ่มเติมนะครับแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับในช่วงระหว่างที่
เออมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ นี่ที่ที่เตรียมตัวดีๆนะมีมีหลายคนนี่ไปถอยเต็นท์เตรียมอุปกรณ์แบบโอ้โหไม่เคยกางเต็นท์มาสิบปีก็จะกางกันวันนี้แหละนะกางผิดกางถูกก็เอามั่งละ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
สนุกสนานกันแน่นอน
ไปก่อน นะ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปชมแสงเหนือกับท่านอาจารย์ละ
นะเราจะไปทดลองไฟดูว่าไฟมันเป็นยังไงบ้างนะ
ค่ะ
อ่ะไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ